เฮ็ดหยังหอย
เอาเสื้อผ้าออก บ่บุ
เอาเสื้อผ้าออกหรือเสื้อผ้าเข้า
เอาเสื้อผ้าออก
ป๊าด จนว่ายัดกระเป๋าพี่น้อง หอบผ้าไปนำผู้บ่าว นี่แหละเขาว่าหอบผ้าแล่นนำผู้บ่าว นี่ล่ะ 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 หมู่เจ้าเบิ่งไว้ เขาเอิ้นว่า หนีจากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้า พึ่งพาพี่ชาย อันนี้เรามารีวิวห้องของเรานะคะ คือแบบว่า
<coughs>
มันกระจ่งไว้แต่หม่องนอนนะคะพี่น้อง
ว่าแต่นอนได้ก็เอา
นี่นะคะ ว้าว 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 มันก็จะอยู่ทุกซอกทุกมุมอย่างนี้
ข้อยเมี้ยนไปแล้วเด้ ตอนเข้ามาลองกัน มันเลยเอามาเพิ่มอีก
มันก็จะห้อยโอนต้นเอ็นเต้นอย่างนี้นะคะทุกคน อ้ายสิพาไปไสหยุดมื้อหนึ่งนี่
บ่รู้คือกันค่ะ
บ่ทันรู้อนาคตเลย โอ้ย สิพักผ่อนละติ ก็สินอนละติ ชาร์จแบตติ เพราะว่ามันก็ต้องเดินทางไกลไปอีก ไปพุ้น สระบุรีเลยนะ
สระบุรี
โอ้ บ่เอาฮอดป้ายออก
เอามันบ่ก็ได้มา
ย้านบ่ฮู้ว่าใหม่เนาะ ธรรมดาล่ะ กระเป๋าคือใบใหญ่แท้วะ
แต่หังคือน้อยสำหรับลูกก็บ่จัก
อย่าหลายตัว กะปานสิได้ขนไปเลยเถาะ มื้ออื่นก็สิบ่ได้กลับมานี่อยู่ติ เขาเคยบ่พากลับมาอยู่บ่
สิบ่เละ สิบ่รู้คือกัน สิบ่เมือมาอีก
เอ้า บ่ถามกันเถอะติ
บ่ แล้วบ่ทันว่าคือกัน
เลยไปเลยก็เลิศติล่ะ ต่างไปเที่ยวไปหยัง เลยไปค่ำไสก็นอนหั่น เช่ารีสอร์ทนอนเด้ บ่แม่นนอนปั๊ม เพราะมันเป็นวันพักผ่อน ต้องพักผ่อน 1 วัน ตื่นขึ้นมาเห็นแต่รูปข่อยมุมๆ มวยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้แต่งของไปนำผู้บ่าว
บ่แม่น ข่อยซักเสื้อผ้า ข่อยซักผ้าไว้ ข่อยบ่ทันได้ซัก
ห้องเราก็แบบ ก็ตามนั้นนะคะทุกคน มันก็
ห้องแบบมินิมอลไงแม่
เออ มินิมอล
มินิมอล
มินิมอล มินิมอลนะคะ ดูนะคะ อันนั้นรูปพระเอกแซกเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ จั่งใดจั่งรูปจั่งมาอยู่ในห้องข่อย มื้อนั้นเห็นถิ่มอยู่หน้าห้องโคโลอยู่ผู้เดียว โอ๊ย เป็นแต่ว่าเวเอกาแท้จั่งดอก ก็เลยเอาเข้ามาในห้อง <laughs> มาอยู่กับแม่เด้อลูก ซั่นดอก นะคะ ก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งไว้ พุ้น อีพี่ก็บอกกับผู้บ่าว มีผู้บ่าวใหม่อีกแล้วติเดี๋ยวนี้ โอ้ย คือว่าบักช่างไฟก็เลิกแล้ว คนใหม่ติ
คุยกับน้อง
น้องอะไรอีก น้องทอดติ อ๋อ ทอดก็ว่าเขามีผู้สาวใหม่แล้ว เขาโทรมาว่าพี่พีพีเลิกกันนะ หนูเจอคนที่น่ารักกว่าพี่แล้ว อ้าว แม่หมูหวาน โอ้ย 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 โอ้ย
แม่หมูไป
อ้าว จั่งซั้นล่ะครับพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบาย
สูคือบ่หลับบ่นอน